สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะฮะวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 16 นะครับ แล้วก็มกรานะฮะเป็นวันครูนะครับวันนี้ วันครูแน่นอนฮะวันนี้ไม่มีเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลอตเตอรี่นะเขาขยับไปวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 17 นะครับฉะนั้นวันนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับนามองนะฮะแต่บอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ครับเรียกว่า ต้องระวังหลายเรื่องหน่อยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวก่อนจะทักนะฮะเอาเรื่องฤกษ์งามยามดีก่อนถูกไหม มีดังนี้ครับเรื่องของ ฤกษ์แรกนะครับฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนะครับ วันนี้นะครับหรือว่าการตัดสินใจต่างๆนะฮะวันนี้ต้องเด็ดขาดนะครับ เด็ดขาดชัดเจนนะฮะหรือจำเป็นจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญก็ใช้วันนี้นะครับในการตัดสินใจได้นะครับ บางทีคุณจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับได้นะฮะแล้วต่อมาคือเรื่องการปล่อย ผลงานนะครับ บางที คุณอาจจะสั่งงานนะครับหรือว่าเรื่องสำคัญ อยากจะคุยนัดหมายประชุมเป็นพิเศษก็ใช้วันนี้ได้นะฮะในการคุยเจรจาเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับเรื่องการพูดการสื่อสาร การปล่อยผลงาน การร้อนสินค้านะครับหรือว่าการเจรจาเรื่องสำคัญนะฮะนี่ฮะคือเรื่องเด่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ เลิกอีกอย่างนะครับในช่วงนี้นอกจากเรื่องการตัดสินใจเรื่องงานแล้วนะครับหรือว่าการ จดทะเบียนนะฮะเรื่องการเซ็นเอกสารนะครับเซ็นเอกสารสำคัญสำคัญ ในช่วงวันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ได้คุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่ได้ ยื่นเอกสารสำคัญได้นะฮะถ้าคุณจำเป็นต้องยื่นเอกสาร เรียกว่าเอกสารต่างๆเนาะก็ใช้วันนี้ได้ครับยื่นหนังสือยื่นเอกสารต่างๆนานาได้นะครับแต่ถ้าใครที่มันมีวงเล็บนิดนึงครับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ใครที่ทำงานรับจ้างนะฮะ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการเปิดเส้นทางใหม่ๆหรือว่าหาลูกค้าใหม่ๆก็ได้นะครับนี่มันก็จะมีเรื่องแบบนี้ฮะ หรือว่าลูกค้าใหม่ๆเปิดเส้นทางใหม่ๆหาช่องทางการเงินใหม่ๆขยายตลาดใหม่ วันนี้นะครับก็ลองมองขยับขยายดูนะครับโอเคนะนี่มันจะมีเรื่องอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับต่อมาครับนี่ฮะ สี่ราศีนะฮะ ปีนี้มีดวงนักเดินทางครับอยู่ไม่ติดที่เลยนะฮะโอ้โหไปไหนมาไหนตลอดเวลาครับ อยู่บ้านกะว่าจะอยู่ชิวๆก็ถูกเดี๋ยวเรียกเพื่อนเรียกไปหาต้องเดินทางไปด้วยไปนี่ไปนั่นนะฮะแล้วก็วันหยุดบางทีจะ ดูหนังดูละครดูซีรีส์นะฮะก็กลายเป็นว่าต้องเดินทางนะครับมันเป็นเหตุปัจจัยต่างๆในทุกรูปแบบนะครับกลายเป็นว่า ปีนี้อยู่บ้านน้อยนะครับ หรือบางทีนะ ทำงานก็ต้องเดินทางบ่อยขึ้นนะครับปกติใครที่ทำงานอยู่แล้วถึงเดินทางอยู่แล้วอยู่ๆก็มีการเดินทางที่บ่อยขึ้นนะครับ หรือว่าถูกใช้งาน ที่ต้องเดินทางนะฮะบ่อยขึ้นนะครับโอ้มาทุกรูปแบบง่ายๆคือไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามหรือวันหยุดอะไรก็ตามนะฮะหรือเลิกงานปกติก็กลับบ้านก็กลายเป็นว่า ช่วงปีนี้ เดี๋ยวก็ต้อง ไปนู่นไปนี่ไปนั่นต้องแวะนู่นแวะนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะนี่แหละคือสิ่ง ที่จะเจอนะครับนี่ ฉะนั้นใครที่ชอบเดินทางก็สนุกหน่อยปีนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเดินทางรู้สึกโอ้โหทำไมปีนี้แบบ เหนื่อยจังนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เจอนะฮะโอเคนะนี่ลองดูว่าสี่ราศีเนี่ยใครบ้างนะฮะชีพจรลงเท้าไปไหนตลอดเวลาเลยโอเคต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือ เลข3นะครับเริ่มที่3นะฮะต่อมาครับคือ เลข7นะครับ3 7นะครับ9นะครับนะแล้วก็เลข0นะฮะส่วนเลขที่เลี่ยงๆหรือว่ามักไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือเลข2นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีน้ำเงินนะฮะสีต่อมาคือสีส้มนะครับสีต่อมาครับคือสีม่วงนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือสีแดงนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆครับนะก็เหมือนเดิมคือสีขาวนะครับสีเดียวนะฮะไม่ต้องกลัว สีเหลืองพอใช้ได้นะครับโอเคนะแล้วก็จะต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกขวานะครับ ขวานะฮะด้านขวาฝั่งขวาอะไรขวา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 ไว้นะฮะเนี่ยคือจุดเด่นเป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับก็ ช่วงนี้ครับดาวย้ายนะฮะวันนี้ดาวย้ายครับมี2ดวงที่ย้ายครับคือดาวอาทิตย์นะฮะดาวอาทิตย์ย้ายแต่เมื่อวานแหละแล้วก็ดาวพระจันทร์นะฮะวันจันทร์ก็ย้ายนะครับมันมีนัยยะอย่างอะไรรู้ไหมฮะ มันจะมีคำว่า เร่งรีบตลอดเวลานะฮะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ว่า ดาวอาทิตย์คือดาวแห่งความร้อนถูกไหมครับโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพกัมมะในดวงเมืองนะฮะคุณจะเจอคำว่าเร่งรีบนะฮะคุณจะรบหรือว่าตีกับเวลาผมพูดเสมอครับว่าช่วงนี้อะไรที่คุณทำได้ให้รีบทำตัดสินใจอะไรที่ลังเลก็ให้รีบตัดสินใจเลยนะฮะอย่าลังเลนะครับอย่าพยายามเพิ่ม ปัญหาหรืออย่าเพิ่งพยายามเพิ่มงาน เพิ่มมากขึ้นถ้าเราเริ่มที่จะรับมือไม่ได้ครับฉะนั้นต้องเคลียร์งานให้จบก่อนถ้าแนะนำนะฮะช่วงนี้ บางคนก็จะรับงานเข้ามาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ระหว่างทำให้จบไปด้วยแล้วก็รับไปด้วยนะครับหลากหลายอย่างนะฮะสมัยก่อนอาจจะหรือว่าช่วงก่อนอาจจะพอจะรับมือได้แต่ชักจากนี้นะฮะช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ มันจะรับมือยากขึ้น เพราะว่างานที่คุณรับมาอยู่ๆมันก็เกิดปัญหานู่นนี่นั่นเต็มหมดนะฮะมันไม่จบง่ายๆแต่ปัญหาใหม่หรืองานใหม่เข้ามาอีกโอ้โหนึกออกไหมฮะว่า มันจะเหนื่อยนะครับนี่แหละคือเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องของการรบกับเวลานะฮะ และข้อที่2ครับในช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งหินาจันทร์หรือหินจันทร์นะฮะดาวพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งราศีมีนเนี่ยฮะมันจะเป็นช่วงที่อารมณ์เซนซิทีฟง่ายนะครับแปลว่าจากนี้ไปนะ อารมณ์ตัวเราหรือคนรอบตัวเรานะฮะ สะกิดนิดนึงนะฮะ อยู่ๆก็โมโหปรี๊ดเลยนะครับหรือแม้แต่ บางที พูดอะไรที่ทำให้เขาแบบ หรือตำหนิเขานะฮะอารมณ์เขาจะดิ่งปลื้ดลงไวนะครับฉะนั้นถ้า เราเป็นหัวหน้านะครับช่วงนี้พยายาม รักษาอารมณ์นิดนึงเวลาที่จะคุยฮะถ้าจะตำหนิก็ เลือกคำพูดหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าให้เราไม่ต้องแบบตำหนินะฮะคุณก็ แนะนำได้นะครับเพียงแต่ว่าพยายามอย่าไปใส่อารมณ์นะฮะเพราะว่าคนฟังบางทีเขา มีปัญหาเรื่องส่วนตัวมีปัญหาเรื่องที่แบบเครียดที่สุดแล้วจะไม่ไหวแล้วฮะเราใส่ซะเต็มที่เลยนะฮะ ระเบิดต้มนะฮะเนี่ยฉะนั้นก็พยายามรักษาความรู้สึกของคนรอบข้างกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือแฟนนะครับช่วงนี้แฟนเราอารมณ์จะแปรปรวนนะครับแม้แต่ว่าตัวเราเองอารมณ์จะแปรปรวนแปลว่า ช่วงนี้ ถ้าแฟนเราคุยอะไรที่บางทีไม่ค่อยเข้าหูนะฮะมันจะทะเลาะกันง่ายขึ้นนะครับฉะนั้นคำว่าเซนซิทีฟเนี่ยมันแปลได้ทั้งอารมณ์ขึ้นปรี๊ดแล้วก็ลงดิ่งปืดเลยนะครับเนี่ยต้องระวังนะฮะเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าก็จะได้ save อารมณ์ของคนรอบข้างด้วยนะฮะแล้วก็ มันมีนัยยะอีกอย่างฮะอันนี้ก็พูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะว่าดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองและความรักนะฮะหรือว่าความใคร่นะฮะ เดี๋ยวเขาจะย้ายนะครับวันที่20นะครับแต่ว่าก่อนจะย้ายก็คือตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่20นะครับก็ต้องเตือนหน่อยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ดาวจะย้ายเนี่ยมันจะฝากรอยเท้าเอาไว้เสมอเลยนะฮะฉะนั้นรอยเท้าเรื่องอะไรในช่วงนี้คือ1การเงินมรณะแปลว่าระวังถูกหลอกถูกโกงเงินหายของหายแล้วก็ถูกมิจฉาชีพนะฮะเนี่ยต้องระวังนะครับแล้วก็มีเหตุต้องซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยฮะฉะนั้นช่วงนี้ save เรื่องเงินทองนะครับแล้วก็ระวังเรื่องเงินทองเป็นพิเศษนะครับหรือข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่มันหายที่มันเสียที่มันพัง ช่วงนี้ต้องดูแล นะครับเรื่องข้าวของเครื่องใช้และอีกประการนะครับอันนี้ต้องระวังคือดาวศุกร์ดาวความรักความใคร่โคจรมรณะทีไร มันมักจะมีเหตุปัจจัยเรื่องของ เรียกว่าเรื่องความรักความใคร่นะ เรื่องความรักนะครับมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันง่าย แฟน ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนคุยแล้วทะเลาะกันบ่อยนะหรือว่าช่วงนี้แฟนป่วยไข้ไม่สบาย คือง่ายๆคือปัญหาเรื่องความรักหรือครอบครัวแหละนะครับฉะนั้นช่วง 3-4 วันนี้นะฮะพยายามประคองดีๆแล้วก็ดูแลกันและกันเยอะๆนะฮะแล้วก็เมตตาเยอะนะฮะถ้าจะทะเลาะคุณต้องเลี่ยงนะฮะให้ไวนะครับโอเคนะนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับหลักๆประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณ Super Thanks นะฮะทุกๆวันครับคนที่ มีน้ำใจนะครับแล้วก็ถ้า มีเหตุผลก็ใดก็ตามนะครับในช่วงนี้ ก็ลืมเตือนอีกอย่างนะครับช่วงนี้นะครับมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของความขัดแย้งกับผู้ใหญ่มันมีนะครับฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปปะทะกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชานะฮะเราเสียเปรียบนะครับ เอาไว้ปะทะตอนที่ดวงหรือว่าดาวมันเด่นเราจะปะทะแล้วเราได้เปรียบแต่ตอนนี้ถ้าปะทะเดี๋ยวจะมีปัญหานะฮะฉะนั้นระวังการปะทะกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะช่วงนี้ก็พยายามอย่าไปติดโทษโกรธเคืองท่านนะฮะถ้ามีเรื่องอะไรก็ตามเนาะใจเย็นๆนะครับโอเค มาแล้วครับโชคดีครับมีความสุขนะฮะเดี๋ยวเราก็ดูดวง12ราศีต่อครับ ชาวราศีตุลนะฮะพิจิกราศีธนูครับเริ่มที่ราศีตุลนะฮะหนูเนี้ยคนราศีตุลนะครับ งานมีอุปสรรคนะครับงานมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลนะฮะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับมันจะเป็นประมาณสักวัน2วันนะฮะแปลว่าวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับต้องระวังนิดนึงดาวการงานโคจรอยู่ตำแหน่งอริหรืออุปสรรคนะครับอยู่คู่กับดาวราหู เพราะช่วงนี้นะฮะ ปัญหาอุปสรรคของชาวบ้านเขานะฮะเราอาจจะต้องเข้าไปทำนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่2นะฮะ คือช่วงนี้ถ้าใครที่มีปัญหาก็จะนึกถึงเราบ่อยๆนะครับ ก็จะ วานให้ช่วยหรือบางทีอาจจะ ผู้ใหญ่นะฮะโยนงานบางอย่างมาให้นะครับหรือโยนปัญหาบางอย่างมาให้นะฮะเนี่ยฮะแปลว่าช่วงนี้คุณจะเจอ เรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับ ปัญหาของคนอื่นคือปัญหาของเรานะครับนี่คือข้อแรกนะฮะข้อที่2ครับ ช่วงนี้จะมีเหตุให้ต้องไปเริ่มเส้นทางใหม่ๆนะครับหรือว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ เริ่มที่จะมีไอเดียใหม่ๆนะฮะมันก็จะเป็น2แรงบวกนะครับคือปัญหาหลักๆหนักๆทั่วๆไปเข้ามาด้วยแล้วก็ ตัวเองก็กำลังริเริ่มกำลังจัดการหรือกำลังจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างซึ่ง ทั้ง2อย่างนะครับต้องบอกว่าทำได้ดีนะฮะทำได้ดีนะฮะเพราะว่า ดาวพฤหัสนะฮะคือดาวแห่งการช่วยเหลือไอเดียปัญญาคน สนับสนุนนะฮะโคจร ผลักดันเราเต็มที่นี่แปลว่าปัญหาเข้ามาเถอะเดี๋ยวเคลียร์ได้หมดนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ แปลว่าถ้าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะครับ คุณจะเจออุปสรรคปัญหาในเบื้องต้นตลอดแทบทุกเรื่องแต่ใช้เวลาแป๊บเดียวคุณจะแก้เกมแล้วก็ หาวิธีหรือหาตัวช่วยหรือหาคนมาช่วยเหลือ ในการแก้ปัญหาจัดการเรื่องต่างๆนานาได้ทันเวลาเสมอนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะต่อมาดาวการเงินนะครับในช่วงนี้ ดาวการเงินค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับคนในสังคมหรือว่าง่ายๆคือเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายสังคมนะครับมีการนัดหมายเพื่อนฝูงหรือซื้อของให้กับ งานสำคัญสำคัญนะฮะบางทีเพื่อนแต่งงานคนรู้จักนะครับบวชเนี่ยอันนี้เขายกตัวอย่างเฉยๆนะ เราก็ใช้จ่ายกับเรื่องราวของสังคมรอบข้างเยอะขึ้นนะฮะหรือเป็นการนัดพักพวกเพื่อนฝูงมาคุยมากินอะไรกันนะครับแปลว่าโดยรวมนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆมันจะ ใช้จ่ายไปเรื่องจำเป็นนะไม่ใช่ไม่จำเป็นนะฮะจำเป็นนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีรายรับเข้ามาทันเวลาถ้าเดือดร้อนนะครับดาวประจำตัวเราโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินยังหมุนเงินได้แปลว่ารายจ่ายเยอะแต่ว่าเดี๋ยวจะหมุนเงินแล้วก็แก้ปัญหาการเงินได้ในท้ายที่สุดนะฮะวันนี้ได้ซื้อของที่ถูกใจด้วยนะครับในช่วงนี้นะโอเคครับต่อมา ความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดถ้าความรักวันนี้เด่นนะฮะ ช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาแก่กันและกันได้ดีมีอะไรที่แบบทุกข์ร้อนกังวลวิตกอะไรก็ตามนะครับจะมีตัวช่วยเป็นทางออกนะฮะผมต้องบอกว่าทั้งโสดและไม่โสดวันนี้ความรักอาจจะมี เรื่องไม่สบายใจบ้าง เรื่องกังวลใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เดี๋ยวจะใช้เวลานิดเดียวนะครับในการเคลียร์ก็แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับข้อต่อมาครับการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุยนะฮะการแก้ปัญหาต่างๆนานาในเรื่องความรักนะครับ ท้ายที่สุดทุกเรื่องนะฮะผมต้องบอกว่าจะโล่งโปร่งและสบายใจนะครับโอเคนะ ว่าไปทุกเรื่องกันนะวันนี้เงินงานความรัก อะไรคุกคุกคักคักกิ๊กกิ๊กกักนะฮะแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวแก้ปัญหาทุกเรื่องนะฮะโอเคครับวันนี้เหมือนตั้งรับหน่อยนะครับปัญหาเข้ามาก่อนแล้วเราก็ สวนกลับก็คือแก้ปัญหาได้ทันเวลานะครับสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของ เรียกว่าระบบทางเดินหายใจครับมีปัญหาระวังเรื่องของเสมหะนะครับหรือว่าเป็นภูมิแพ้นะฮะแล้วก็คันตามเนื้อตัวท่านยินดีสวครับช่วงนี้การปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้เหมือนก็มีไข้นะฮะดูแลร่างกายดีๆครับเป็นห่วงนะฮะต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับกิจกรรมต่างๆของราศีพิจิกวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการเดินทางเหมาะกับการแก้ปัญหาเหมาะกับการเจรจาเหมาะกับการทำงานเชิงรุกนะครับ แสดงว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะครับวันนี้งานมีความคืบหน้านะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ตำแหน่งดาวที่คืองานนะฮะโคจรตำแหน่งสาชะนะครับแสดงว่าช่วงจากนี้ไปคุณจะ ออกงานเพิ่มขึ้นเดินทางบ่อยขึ้นพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาหรือว่าพบเจอนะฮะสังคมใหม่ๆนะครับแปลว่าอะไรก็ตามช่วงนี้งานดวงมันเริ่มเปิดครับพอดวงเริ่มเปิดเนี่ย ไอเดียต่างๆมันเริ่มที่จะ ไหลออกมานะฮะแล้วได้ทำด้วยนะบางทีคุณอยากจะลองทำนู่นทำนี่โอเคก็มีความคืบหน้าขึ้นหรือแม้แต่ถูกใช้ไว้วานนะครับตัวเราเองนะครับผู้ใหญ่หัวหน้าหรือใครรอบข้างใช้ไว้วานให้เราไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะซึ่งเราก็ทำได้ดีนะครับแปลว่าโดยรวมนะครับดาวการงานเด่นการแก้ปัญหาดีการเจรจาต่างๆนานาสำเร็จมีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมถือว่าน่าพอใจแล้วก็ มีความคืบหน้าใน งานที่เราทำอยู่นะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะว่าไปนี่ ดวงการงาน เริ่มจะเจองานเยอะๆเข้ามาพร้อมๆกันถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ แสดงว่าคุณต้องรีบเคลียร์นะ อะไรที่เป็นปัญหาคุณรีบเคลียร์ให้ไวนะฮะรีบเคลียร์เลย บางทีคุณอาจจะ มีงานค้างคาเราดูก่อนนะครับว่าอะไรคุณทำก่อนหลังแปลว่าอะไรที่มันเร่งด่วนคุณมาครับช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์หรือว่าสัปดาห์นี้ฮะ รีบเคลียร์ให้จบให้ไวนะครับเพราะว่าถ้ามันมีงานด่วนงานแทรก เราก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะว่า เราเคลียร์งานเร่งด่วนไปได้ดีหรือว่าคืบหน้าไปแล้วนะครับ พอเห็นภาพนะ จัดสรรเรื่องของอะไรควรทำก่อนหลังนะฮะสรุปคือเรื่องแค่นี้แหละต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะฮะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะฮะช่วงนี้ให้รู้เลยฮะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยฮะ หลักๆมันเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวคนในครอบครัวนะครับหรือค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันช่วงนี้ก็เกิดขึ้นนะฮะนั่นแปลว่าช่วงจากนี้ไปนะฮะถ้าเราทำอะไรได้ก็รีบทำ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆถึงมีเข้ามาแต่คุณจะรับมือกับค่าใช้จ่ายได้หรือมีเงินบางส่วนอยู่ก่อนแล้วในการที่จะชำระหรือซื้อหรือจำเป็นต้องใช้อะไรปุบปับฉับพลันนะครับมันก็จะหมุนเงินได้ทันเวลานะฮะก็ให้สบายใจเรื่องนี้ได้นะครับประการต่อมานะฮะมุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของระยะนะฮะมันมีเรื่องของ เรียกว่าความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับก็ต้องเตือนนิดนึงครับคนที่โสดระวังคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วเข้ามานะฮะผมมองว่าคนราศีพิจิกช่วงนี้ดาวศุกร์คือดาวแห่งเสน่ห์ โคจรทับนะฮะมันก็จะเป็นที่หมายปองนะครับของคนรอบข้างหรือมีใครที่แอบชอบเราอยู่แล้วนะฮะเขาก็รู้สึกดีกับเรามากขึ้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ระวังนิดนึงนะฮะบางทีมันจะไปต้องตาต้องใจคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ ดูดีๆนะฮะคนราศีพิจิกมีเซนส์ใช้เซนส์หรือความรู้สึกจับ อาการดีๆเราจะพอ เห็นหรือสแกน ความจริงได้นะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักคนนี้ก็เด่นนะฮะแฟนพอช่วยเหลือเกื้อกูลได้แต่ต้องระวังว่าช่วงนี้ ผมมอง2เรื่องนะฮะช่วงนี้แฟนสุขภาพร่างกายจะมีปัญหาหรือ2ครับเขามีปัญหาเรื่องการเงินนะฮะฉะนั้นถ้า เราจะให้เขาช่วยเหลือเรื่องเงินทองนะก็ต้อง เขาอาจจะได้ไม่เต็มที่นะฮะช่วยเราได้ไม่เต็มที่นะครับโอเคนะให้เราไปฟังแล้วก็ ช่วงนี้ร่างกายเขามีปัญหาหรือว่าร่างกายจิตใจฉะนั้นช่วงนี้ให้กำลังใจเยอะๆนะครับหลักๆเลยนะครับแปลว่าเราจะใช้ไว้วันอะไรเต็มที่มากนะอาจจะไม่ได้เต็มที่นักนะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ ปวดหัว วิงเวียนศีรษะหรือว่า นอนพักผ่อนไม่พอนะฮะระวังเรื่องการนอนไม่พอมันจะมีผลพวงตามมานะครับในช่วงวันนี้ด้วยนะ ส่วนเรื่องของ ท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับระวังเรื่องของเลือดเลี้ยงสมองไม่พอก็เรียกว่า วิงเวียนศีรษะบ้านหมุนเนาะเวลาเลือดไปเลี้ยงไม่พอมันจะมึนๆงงๆนะฮะแล้วก็อย่างคือมีความเครียดแฝงนะครับ หลักๆปัญหาจะอยู่แถวศีรษะนี่แหละนะฮะในช่วงนี้นะ ดูแลเรื่องของสุขภาพกายใจด้วยนะฮะเป็นห่วงครับผม ต่อมาครับมาดูเรื่องของคนราศี ธนูนะฮะ กิจกรรมของราศีธนูครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยการทำเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆนานาวันนี้สำเร็จนะครับมุมดาวที่โคจรจุดตำแหน่งการเงินอย่างนี้ไปคุณจะมีข่าวดีเรื่องเงินทองหรือว่าหาวิธีหรือหาช่องทางการหาตังค์พิเศษพิเศษได้นะครับใกล้สบายใจจุดนี้ได้แล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของงานงอกนะฮะช่วงนี้โองานเร่งงานด่วนงานเยอะแต่ว่ารับมือได้ และแถมเราจะทำงานล่วงหน้าได้ด้วยนะฮะนั่นแปลว่าเรายังพอมีประสิทธิภาพการงานเพียงแต่ว่าข้อนึงฮะช่วงนี้ต้องระวังคือ คนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะหรือมีความกังวลใจเรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวบ้างนะครับแต่เดี๋ยวก็คลี่คลายนะฮะปัญหาอย่างครับถ้ามองเรื่องของการงานนะฮะคืองานมันเยอะนะครับใครที่เดือดร้อนจะนึกถึงเรา ไม่รู้ดีหรือเปล่า คือจะวานให้เราช่วยเหลือนะครับจะเป็นคนรอบตัวหรือว่าคนในออฟฟิศหรือว่าคนในที่ทำงานเราก็ได้นะฮะ ช่วงนี้จะวานให้เราช่วยแปลว่างานหลักก็ต้องทำถูกไหมครับงานแทรกงานเสริมก็โผล่มาเฉยเลย มันก็ทำให้ ช่วงนี้เราจะดูยุ่งยุ่งวุ่นๆหน่อยแต่ผมมองว่าผลงานมันดีแปลว่าทุกอย่างที่เข้ามาในคุณ จะ control สถานการณ์ทุกอย่างได้หมดนะฮะ แปลว่าเวลาส่วนตัวจะน้อยลงนะครับเวลาพักผ่อนน้อยลงนะครับ แต่ผลงานดีขึ้น เงินก็ดีขึ้นนะฮะพอมาดูเรื่องของเงินทองนะครับช่วงนี้มุมดาวการเงินนะครับเป็นเงินหมุนนะฮะก็คือเข้าปุ๊บออกปั๊บเนี่ยมันเป็นอย่างนะครับสังเกตดีๆนะคนราศีธนูครับคือเมื่อไหร่ที่ ไอเดียหรือว่าหาช่องทางการเงินได้ รายจ่ายมันเรียกว่ามันมาพร้อมๆกันเลยฮะถ้าคุณได้เงินมา100รายจ่ายมันก็จะ100นะครับถ้าคุณได้เงินมา20รายจ่ายมันก็อยู่ประมาณ20นะฮะมันก็ยังดียังไม่ตายแล้วนะฮะเนี่ยคือจุดเด่นคือ ช่วงนี้เป็นเงินหมุนนะฮะใช้เงินเยอะหน่อย แล้วเงินค่าเรียกว่าค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันก็เกิดขึ้นข้อดีคือยัง control สถานการณ์เรื่องการเงินได้ถ้าคุณเดือดร้อนหรือมีปัญหาเรื่องเงินทองจะมีคนช่วยเหลือหรือมีวิธีทางแก้ทางออกหรือมีวิธีที่จะจัดการให้ปัญหาเรื่องการเงินให้มันคลี่คลายได้นี่คือจุดเด่นเลยนะคือมันฆ่าไม่ตายเงินฆ่าไม่ตายมันก็สบายใจเรื่องได้แล้วก็เดี๋ยวมีเงินฟลุกๆเงินพิเศษ วันนี้ถ้าค้าขายขายดีนะฮะแต่ว่าดาวอาทิตย์มันคือความร้อนไปอยู่ตำแหน่งการเงินเป็นเงินร้อน ก็อย่างที่บอกครับเข้าปุ๊บออกปั๊บนะครับโอเคต่อมาเรื่องความรักบ้างเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้ทั้งคนโสดคนไม่โสดครับความรักเด่นนะฮะช่วงนี้ช่วยเหลือแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ดีช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมันดีอย่างครับคือถ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจทุกข์วิตกกังวลใจนะครับ มีตัวช่วย เดี๋ยวก็คลี่คลาย แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของความรักได้นะครับ สังเกตไหม เงินงานความรักนะครับในช่วงนี้หรือช่วงวันนี้นะฮะ มันมีปัญหาเข้ามาก่อนเสมอเลย นะครับแล้วก็ แก้ปัญหาได้ไวนะฮะคือมันไม่ให้มีเรื่องอะไรที่มันชิวๆเลยมันจะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาระวังการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ช่วงนี้แฟนมีปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขาอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะฮะหรือเรื่องเงินนะครับ อะไรที่พอจะช่วยเหลือเขาได้นะฮะหรืออะไรที่พอ support ก็ได้ ช่วงนี้ก็ช่วยเหลือเขา เยอะหน่อยนะครับเหมือนเขาต้องการกำลังใจเลยนะฮะตัวนี้สำคัญนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้คือร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านยนวัยสวครับมีการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับแล้วก็ระวังเรื่องกรดไหลย้อนนะครับโอเคครับมาดูบทสรุปนะครับ ชาวราศีตุลนะฮะ เสน่ห์ตุลเสื้อผ้าครับวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆนะฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับ แต่งหน้าแนวอ่อนกว่าวัยนะฮะกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้เรื่องของ งานวันนี้มีอุปสรรคแน่นอนครับเพราะว่าดาวการงานโคจรอยู่ตำแหน่งอุปสรรคครับมันจะมีอุปสรรคอึดอัดหรือว่ามีเรื่องวุ่นวายวุ่นวืนนะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งว่างานไม่ราบรื่นนะแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็แก้ปัญหาได้นะครับให้รู้ว่าจุดเด่นคือสุดท้ายแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่บางอย่างอาจจะใช้เวลาในการแก้นะฮะแต่โดยรวมในแก้ได้หมดเลยแหละว่าไปนะ วันนี้มีเรื่องยุ่งๆวุ่นๆเยอะนะฮะฉะนั้นเตรียมความพร้อมหน่อยนะครับเพราะว่าดาวการงานหรือดาวภารกิจโคจรอยู่ตำแหน่งอุปสรรคนะครับมันก็เลยแปลความหมายได้ว่า วันนี้มันจะไม่ค่อยราบรื่นนักแต่เดี๋ยวก็แก้เกมแล้วก็แก้ปัญหาได้ทันเวลานะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศีพิจิกนะฮะเรื่องของเสน่ห์ราศีพิจิกครับเสื้อผ้านะครับวันนี้ก็เน้นนะฮะสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ โหงวเฮ้งใบหน้าวันนี้แต่งหน้าแบบสดชื่นแจ่มใสหน้าตาแบบให้ดูผ่องนะฮะ ผ่องก็คือยังไงล่ะ ก็สดชื่นนะเนาะโอเคนะฮะหรือยิ้มแย้มแจ่มใสถ้าใครที่ไม่ได้แต่งหน้าเนาะก็ทำให้ดูสะอาดตานะฮะเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีมันก็เรียกว่าเปิดหน้าผากรับทรัพย์นะครับกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้ก็มีเรื่องของการงานครับจริงๆช่วงนี้นะฮะมุมดาวเกี่ยวข้องการเดินทางบ่อยขึ้นมุมดาวเกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาผู้คนหรือใช้โซเชียลบ่อยขึ้นมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาของชาวบ้านเขานะฮะหรือคนอื่นที่เขาเดือดร้อนเขาจะนึกถึงเราเขาจะให้เราไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาและเราก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาได้ในท้ายที่สุดนะครับเสมอเลยแปลว่าวันนี้อุปสรรคจุกจุกจิกจิกนะฮะเข้ามาแน่นอนแล้วก็อาจจะได้เรียกว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ๆอะไรเงี้ยนะฮะช่วงนี้ แล้วก็สำคัญคือช่วงนี้นะฮะมุมดาวอย่างที่บอกว่าพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาหรือว่าได้เจอคนหรือว่าได้ใช้โซเชียลเยอะพิเศษนะครับ ผลงานกำลังเริ่มดีขึ้นนะฮะหรือจะมีคนช่วยเหลือเมตตาหรือจะมาแก้ปัญหาเรื่องยากๆให้คุณนะฮะแปลว่าดวงเรื่องงานมันยังเด่นอยู่นะฮะถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยท้อล้าเดี๋ยวมีทางออกเสมอนะครับนี่คือจุดเด่นของคนราศีพิจิกคือช่วงนี้ฆ่าไม่ตายนะครับไม่ต้องกลัวเลยสบายใจได้นะฮะ ต่อมาฮะแต่ฆ่าไม่ตายแล้วแต่ว่าอมอ่วมอรไทยเหมือนกันนะต่อมาคนราศีธนูฮะเรื่องของเสน่ห์ราศีธนูครับเสื้อผ้านะครับวันนี้ครับเน้น ทูโทน2สีครับโหงวเฮ้งเด่นไหมนะครับวันนี้โหงวเฮ้งนะฮะ วันนี้อยู่ที่ดวงตานะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับแต่งหน้าแนวจะบอกว่าอ่อนกว่าวัยนะครับวันนี้ต้องให้ดูอ่อนกว่าวัยให้ดูสดใสอ่อนกว่าวัยอย่างเงี้ยนะฮะได้เนาะแล้วก็ประการสำคัญครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานช่วงนี้มันเด็ดเรื่องเงินทองนะฮะมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษหรือมีช่องทางการเงินใหม่ๆแล้วก็มีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาเราจะแก้ปัญหาเรื่องของตัวเราเองครับได้ดีขึ้นแล้วก็วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรนะครับอยู่ตำแหน่งพันธุ มันก็จะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว หรือจำเป็นต้องช่วยเหลือใครในครอบครัวช่วงนี้เพิ่มมากขึ้นพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งของราศีมีนครับช่วงนี้อารมณ์เซนซิทีฟนะฮะเวลาใครพูดอะไรไม่เข้าหูอารมณ์เราก็จะปื๊ดปราดลงขึ้นขึ้นลงลงไวฉะนั้นช่วงนี้ต้องหนักแน่นนะฮะใครพูดอะไรจะมีคนแหละพูดหรือทำอะไรให้เราแบบไม่สบายใจเราต้องหนักแน่นแล้วก็ให้อภัยเยอะๆนะครับเมตตาเยอะๆนะฮะแล้วก็สรุปนะครับเรื่องงานเงินนะฮะช่วงนี้หมุนเงินได้แต่จะมีเรื่องยุ่งๆวุ่นๆจากนี้ไปนะฮะสัปดาห์นี้นะฮะ ไม่ธรรมดานะงานแทรกงานด่วนงานเสริมพิเศษอะไรพวกนี้เข้ามาก็วางแผนดีๆอะไรควรทำก่อนหลังคุณจะถ้าคุณวางแผนดีๆนะอะไรที่เร่งเอามาทำให้เสร็จก่อนเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยฮะปัญหาจะแทรกงานด่วนเลยเข้ามาคุณจะ control สถานการณ์ได้หมดนะครับโอเคนะฮะช่วงนี้ระวังปากคนฮะมันจะมีใครที่ แหมพูดแล้วทำให้เราไม่สบายใจนะฮะหนักแน่นไว้นะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะที่ได้ฟังช่วงกลางคืนก็ขอให้ นอนหลับนะครับอย่างมีความสุขนะฮะแล้วก็ตื่นมาก็ขอให้สดชื่นแจ่มใสมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ เป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ